สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเจลงวันนี้ก็เป็นวันที่ 26 สิงหาคม 2564 ครับ วันนี้ผมมีข่าวอยู่หลายเรื่องนะครับอยู่หลายประเด็นนะครับผมจะมาเล่าไหนก็เราไปดูกันนะครับ แล้วมาดูที่ในรัฐกะเหรี่ยงนะครับที่รัฐกะเหรี่ยงก็มีสงครามระอุเกิดขึ้น อย่างดุเดือดและอย่างมากนะครับเพราะว่าทางทหารพม่าและทหาร รัฐกินหรือรัฐกะเหรี่ยงนั้นได้สู้รบกันอย่างต่อเนื่องและอย่างรุนแรงที่สุดนะครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเข้าสู่สงครามแต่ละกองกำลังนั้นครับพี่น้องก็มีเป้าหมายที่เดียวกันนะครับก็ มีการโจมตีกับกองกำลังทหารพม่าอยู่อย่างยาวนานนะครับพี่น้องยังไงก็เราไปดูนะครับเรื่องของการสู้รบและการโจมตีของพม่านั้นมันไปตีของกองกำลังกะเหรี่ยง ที่ในรัฐกะเหรี่ยงนะครับผมที่ เป็นการสู้รบกันก็มีอยู่ขึ้นทุกวันนะครับวันนี้ก็อย่างดุเดือดนะครับ สู้กันอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็มีทางทหารพม่าสูญเสียจำนวน35 นายนะครับก็ ไม่พอนะครับแถมไปจับชาวบ้านมาเป็นเครื่องมือนะครับแล้วก็มาเป็นชายจีบให้ แถมไม่พอแล้วก็ไป กวาดล้างชาวบ้านหรือไปยิงขู่ชาวบ้านหรือไปรีด ไถทรัพย์สินชาวบ้านที่ชาวบ้านไม่อยู่บ้านหรืออพยพออกจากบ้านนะครับพี่น้องแล้วแถมไม่พอนะครับพี่น้องกองกำลังทหารพม่านั้น ไปเอาเครื่องบินและ คอปเตอร์ต่างๆมาโจมตีของกองกำลังกะเหรี่ยงในพื้นที่ลอยก่อนะครับพี่น้องที่มีกองกำลังกองพลที่5ผาปูนที่หมู่ตอนะครับผม กองกำลังกะเหรี่ยงเขาตั้งฐานอยู่ที่นั้นนะครับพี่น้องที่ไร มีการสู้รบกันกับทหารพม่าก็เกิดขึ้นนะครับวันนี้อย่างรุนแรงนะครับ ก็มีกองกำลังทหารพม่าบุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลังกะเหรี่ยงนะครับที่ผาปูนนะครับก็ได้เกิดการสู้รบกันขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างยาวนานที่เร็วนะครับ เพราะว่าทางกองกำลังกะเหรี่ยงก็มีทางบาดเจ็บนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าทางทหารพม่านั้นได้บาดเจ็บหรือสูญเสียไป30 กว่านายนะครับพี่น้องมีการข่มขู่และข่มเหงประชาชนรังแกประชาชนที่อพยพออกจากหมู่บ้าน หรือไปหลบซ่อนตามป่าตามเขาก็เลยโดนนะครับพี่น้อง ทางทหารพม่านั้นมันจะข่มขู่ประชาชนอย่างนั้นนะครับแต่ไม่พอแล้วก็มี ทหารพม่าบางพวกบางกลุ่มนะครับไป ขับไล่ประชาชนที่ในหมู่บ้านหรือที่ไปไหนมาไหนไม่ได้นะครับหรือคนเฒ่าหรือเด็กนะครับก็โดนทหารพม่าจับไปหรือ ยิงทิ้งก็มีนะครับ พี่น้องทางทหารพม่านั้นจะทำกับประชาชนอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ประชาชนก็ส่งผลกระทบและโดนทางทหารพม่า กดขี่และกดลันให้ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็ทหารพม่าอยู่ในหมู่บ้านหรืออยู่ในบ้าน ใน คนที่เยอะๆแล้วก็ยิง กองกำลังกะเหรี่ยงนะครับ พี่น้องทางทหารพม่านั้นนิสัยอย่างนี้นะครับ ทหารพม่านั้นมันก็ทำอย่างนี้กับประชาชนพี่น้องกะเหรี่ยงมาเลยตลอดนะครับ เพราะว่าการสู้รบนั้นก็มีมาอย่างยาวนานนะครับ พี่น้อง ก็การสู้รบนั้นยังไม่ยุติได้นะครับ เพราะว่ารบกันมารบกันไปกับทหารกะเหรี่ยงและทหารพม่านะครับ ก็มีการสูญเสียไปอยู่ 30 กว่านายนะครับ เพราะว่าทางทหารพม่านั้นได้สูญเสียและไล่ล่าถอยกำลังออกไปนะครับ พี่น้องกะเหรี่ยงหรือทหารกะเหรี่ยงนั้นก็ได้ มีการบาดเจ็บนิดหน่อยนะครับ และได้ ตึงกองกำลัง เข้ามาทาง ทหารพม่าปักหลักไว้นะครับ แล้วมันจะมีบางจุดบางส่วนนะครับ พี่น้องที่ไล่ซุ่มยิงหรือซุ่มโจมตีของกองกำลังทหารพม่านั้นนะครับ ก็ทหารพม่าก็ไล่สูญเสียนะครับ ก็ไล่ล่าถอยออกไปนะครับ เพราะว่าสู้ไม่ไหวนะครับ พี่น้อง แล้วเรามาดูทาง KIA กันหน่อยนะครับ พี่น้องทาง KIA ก็มีกองกำลังทหารพม่าเหมือนกันนะครับ ที่ไปรบกับกองกำลัง KIA พี่น้องรัฐจีนนะครับ ที่มีการสู้รบกันก็มีประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ พี่น้อง ทางทหารพม่าก็ไล่สูญเสีย 48 นายเหมือนกันนะครับ ทาง กองกำลัง KIA ไล่ซุ่มยิงหรือไล่หลักระเบิดไว้นะครับ แล้วก็ ที่นำรถมาทาง KIA และรัฐจีนนั้นโลนทหาร รัฐจีนหรือ KIA นั้นหลักระเบิดไว้ ทหารพม่าก็เลยโลนระเบิดที่ ระดมัย ตุ้มใส่นะครับ เพราะว่าทางรัฐจีนนั้นหลักไว้เต็มพร้อมไว้อยู่แล้วนะครับ พี่น้อง แล้วทางทหาร KIA ก็ได้มีการโจมตีและมีการ หลักซุ่มยิงของทหารพม่าได้เสียหลักไป ทหารพม่าก็ขึ้นไม่ได้นะครับ ตามเขาที่บุกล้ำเข้ามาทางเขตที่ของ KIA นะครับ พี่น้องรัฐจีนและพี่น้อง KIA ก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับ ทาง สู้รบกับทหารพม่านี้ไม่มีการ ยกเว้นนะครับ พี่น้อง ก็วันนี้ก็ถือว่าดุเดือดอย่างที่เร็วนะครับ ทางทหารพม่าได้เสียชีวิตไป 40 กว่ารายนะครับ แล้วทหารพม่าก็ลุกล้ำเข้ามาในหมู่บ้านและมา ขับไล่ชาวบ้านชาวบ้านก็ได้ ส่งผลกระทบอพยพไปอยู่ตามป่าตามเขาอีกนะครับก็เป็นเช่นเดียวกันกับพี่น้องกะเหรี่ยงเขานะครับพี่น้อง แล้วก็ที่ส่งผลกระทบก็คือ ข้าวอาหารการกินข้าวน้ำปลายา อะไรต่างๆก็ไม่มีนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับก็ฝนก็ตกนะครับพี่น้อง นี่แหละครับทางกระทำของการกระทำของทหารพม่านั้นถ้าสู้รบกับกองกำลังไม่ไหวแล้วก็ไปกดขี่ประชาชนรังแกประชาชนนะครับ เพราะว่าทาง ประชาชนนั้นไม่มีทางสู้นะครับก็เลยได้ จูงลูกจูงหลานหรือหอบผ้าหอบ เสื้อผ้าเสื้อครัวหนีอพยพไปอยู่ตามป่าตามเขานะครับ แล้วแถมไม่พอนะครับ ทางทหารพม่า เอาสัตว์เลี้ยงต่างๆที่ของประชาชนที่ รัฐจีนเขามีในหมู่บ้านนะครับก็เอาไปกินนะครับเอากินฟรีๆนะครับทางทหารพม่าเขาจะทำอย่างนั้นนะครับ แล้วเรามาดูที่รัฐฉานเหนือนะครับที่ทาง SSPP และ GNLA กับทหารพม่านะครับร่วมกองกำลังกันแล้วก็เข้าโจมตีของทาง ทหาร RCSS รัฐฉานใต้ของเจ้ายอดศึกนะครับเพราะว่าทาง RCSS ของเจ้ายอดศึกจับไล่ลูกน้องของ SSPP นะครับ3 คนแต่ว่า ไม่ได้ทำอะไรนะครับจับไปเฉยๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นทางทหาร SSPP จับ ลูกน้องของ RCSS หรือ ลูกน้องเจ้ายอดศึกนั้นเขาจะเอาไปประหารนะครับพี่น้องทาง SSPP เขาจะทำแบบนั้น แล้วก็วันนี้มีการสู้รบกันหลายพื้นที่นะครับทางจอกเมก็มีนะครับเพราะว่า ทหารพม่านั้นสั่งให้ SSPP และ GNLA เข้าไปโจมตีของกองกำลังทหาร RCSS ของลูกน้องเจ้าศึกนะครับก็ SSPP และ GNLA ไล่สูญเสียจำนวนมากเหมือนกันนะครับประมาณ 18 นายนะครับ เพราะว่าทาง SSPP และ GNLA กับพม่านั้นร่วมตัวร่วมหัวกันค้ายานะครับผลิตยาเสพติดในพื้นที่ต่างๆนะครับเพราะว่าทาง RCSS SSA และฐานใต้ได้ข่าวแล้วก็เข้าไปโจมตีนะครับ ฝั่งของทหารพม่าและ GNLA SSPP ก็ไล่สูญเสียทหารไปจำนวนมากนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็ไล่อพยพออกจากบ้านได้อยู่ตามบ้านตามบาร์ต่างๆที่ในหมู่บ้านนะครับเพราะว่าข้าวปลาน้ำอาหารไม่ทานได้กันนะครับเพราะว่าเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดอย่างเดียวนะครับที่หนีไปอยู่ตามบ้านนะครับขอความช่วยเหลือของพี่น้องประชาชนที่ อยู่ใกล้วัดนะครับ หรือว่าต่างจังหวัดหรือว่านอกประเทศนะครับ ขอความช่วยเหลือและ อาหารหรือข้าวน้ำปลาต่างๆนะครับ ขอความช่วยเหลือมาทุกจังหวัดนะครับ ก็มีประชาชนบางจังหวัดนะครับ ที่ใจบุญก็ไปช่วยเหลือบ้างนะครับ นี่แหละครับทาง SSPP และ TNLA กับทหารพม่าร่วมไม้ร่วมมือร่วมหัวกันไปโจมตีของกองกำลัง RCSS รัฐฉานใต้นะครับ ที่ได้ส่งผลกระทบก็คือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ นี่แหละครับที่ไล่เสียก็เสีย ประชาชนหรือเสียลูกน้องเสียทหารที่จับไปเปลี่ยนเกณฑ์ทหารหรือเปลี่ยนลูกน้องนะครับ ก็ประชาชนนี่แหละครับ ที่ได้รับเต็มๆนะครับประชาชนก็ได้เดือดร้อนลำบากได้หนีนะครับหนีไปอยู่ต่างจังหวัดหรือไปอยู่นอกประเทศนะครับ ทุกที่ทุกทางนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ พี่น้องขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อไปก็ค่อยมาคุยกันใหม่นะครับ สุดท้ายก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ